ขันติปรมังตโปตีติกขา ความอดทนคือตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติปรมังตโปตีติกขา แปลว่า ความอดทนคือตบะอย่างยิ่ง หมายถึงการฝึกใจให้ทนต่อทุกข์ ความยาก ความร้อนรน คือการเผากิเลสด้วยความสงบ ตบะในทางธรรมไม่ใช่การทรมานกาย แต่คือการฝึกจิตให้มั่น ไม่หวั่นต่อสิ่งยั่วยุ เมื่อถูกตำหนิ ไม่โกรธ เมื่อเจออุปสรรค ไม่ท้อถอย นั่นแหละ คือตบะที่แท้จริง เพราะใจที่อดทนได้ ย่อมแข็งแกร่งกว่าผู้ที่ชนะคนอื่น และจะเป็นรากฐานของทุกความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้มีขันติ ย่อมชนะไฟแห่งโทสะได้